ครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาดู ห้องใหม่นะครับที่โครงการ Siamese Rama9 นะครับก็เป็นคอนโดที่อยู่ในเส้นพระราม 9เนอะวันนี้เราได้มีโอกาสมาดูห้อง one bedroom แบบใหญ่นะครับเพดานสูง เดี๋ยวมาดูกันนะโซนเดินเข้ามาโซนแรกนะก็อยากจะให้ดูว่าเราก็มีการทำในส่วนของตู้รองเท้านะครับตู้รองเท้านี่ก็สามารถเตะรองเท้าที่ใช้บ่อยๆได้นะมีช่องวางรองเท้ามีหินอ่อนนะครับแล้วตรงนี้เราใช้เป็นไฟเซ็นเซอร์นะคือเดินเข้ามาปุ๊บแสงมันจะติดของมันเองนะก็เป็นการทำให้การใช้งานเวลาเดินเข้าเดินออกห้องหรือจะไปห้องน้ำอะไรเงี้ยมันก็มีความสะดวก นะครับถัดเข้ามาเป็นโซนครัวนะครับที่นี่ก็เป็นครัวมาตรฐานที่ทาง Siamese เขาเตรียมไว้ให้นะอันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลย นะครัวก็เป็นลักษณะของครัวปิดนะครับ นี่ได้ครัวปิดด้วยนะครับมีกระจกกั้นให้ นะครับอ่ะทีนี้มาดูโซนที่เราเป็นคนจัดการละ ก็เป็น living room นะครับ living room ตัวนี้มีความสูงของฝ้าเพดานนะผมจำไม่ได้ 4 เมตรกว่าแหละ 4.4 หรือ 4.2 เมตรนี่แหละนะครับถือว่าสูงเลยนะก็เป็นโถง double space ที่ใหญ่โตอลังการนะครับถือว่าเป็นความสวยของห้องนี้นะเข้ามาอย่างแรกที่เราต้องจัดการนะห้องเนี้ยมันเป็นห้องที่เป็นหัวมุมนะครับแต่ว่าตัวห้องเนี่ยมันมีความเอียงนะถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยมันตรงมาแล้วมันก็เฉียงมาแล้วมันก็เฉียงไปอะไรเงี้ยมันก็มีความยากในการจัด layout นิดหนึ่งนะครับอย่างโซนส่วนแรกที่เราทำนะก็จะเป็นส่วนของตู้ตรงนี้นะครับก็อยากให้มันมีตู้เก็บของนะครับวันนี้เราก็ทำตู้เก็บของบานใหญ่ไว้เลยนะ อันนี้เราทำบานลึกนะครับลึกในลักษณะที่สามารถเป็นตู้เสื้อผ้าได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าห้องน้ำมันอยู่ข้างล่างใช่ไหมเราก็สามารถที่จะมาแขวนเสื้อเก็บเสื้ออะไรไว้ในนี้นะครับไม่ต้องขึ้นไปถึงข้างบนนะก็เป็นอีกวิธีการออกแบบหนึ่งสำหรับห้องเพดานสูงนะก็คือเอาพวกชุดเสื้อผ้าอะไรเนี่ยบางส่วนอยู่ตรงนี้ที่เราใช้บ่อยๆนะถัดมาจะเป็นโซนนั่งทานข้าวนะนั่งทานข้าวเนี่ยก็เอาแบบ4ที่นั่งเลยนะแต่ว่าเนื่องจากว่ามันจะถูกบีบนะครับด้วยตู้ที่เป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตู้ทีวีนะผมก็จะต้องมีการลดสเกลของตัวโต๊ะกินข้าวนิดหนึ่งนะซึ่งตัวโต๊ะกินข้าวเนี่ยเราก็ทำขาเหล็กตัวทีนะชิดผนังเข้าไปนะครับตัว top หินเนี่ยเราก็ใช้หิน แซงรอแรงนะก็จะเป็นหินสีดำแล้วก็มีเส้นแร่สีเหลืองนิดหนึ่งก็จะดูสวยนะครับแล้วก็ผนังตรงนี้มันจะมีหน้าต่างบานสูงนะครับอันนี้เราก็จะใช้ในลักษณะของเป็นมูลี่เนาะ เนี่ยมูลี่ไม้ให้มันดูเท่ๆหน่อยนะครับห้องนี้ทางเจ้าของก็อยากได้สีอะไรเข้มๆนะครับแล้วก็อย่างพวกที่นั่งเนาะ อย่างที่บอกไปแล้วพื้นที่มันไม่เยอะเนาะเราก็เลยวางที่นั่งเป็นกึ่งเป็นสตูนะอันนี้ก็เป็นสตูแล้วก็ ให้มันมีแบบว่าที่เก็บของได้นะนี่เปิดมาก็ วางของผ้าห่มอะไรก็เก็บไว้ในนี้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวสตูนะครับสตูที่ผมซื้อมาวางให้เนี่ยก็เปิดฝาเก็บของได้เช่นกันครับ ทุกที่เป็นที่เก็บของหมดนะก็พยายามใส่รายละเอียดเอาไว้นะครับฝั่งนี้นะจะเป็นผนังทีวีนะครับตัวผนังทีวีเนี่ยอันนี้ก็คุยกับลูกค้าว่าเราจะเอาไงดีผนังนี้มันมีความสูงค่อนข้างเยอะนะครับก็สุดท้ายไปลงกันที่ ใช้ลามิเนตนะครับที่เห็นเนี่ยเป็นลามิเนตลายหินอ่อนนะแต่ว่าเป็นการต่อลายนะจริงๆแล้วมันเป็นลามิเนต3แผ่นแล้วผมเอามาต่อลายกันนะครับมันจะได้ลายที่ต่อเนื่องแล้วก็วิ่งขึ้นไปสุดเกือบสุดฝ้าเลยนะครับก็เป็นความสวยของการใช้ลามิเนตลายหินนะครับก็เวลาเราเลือกใช้ลามิเนตลายหินเนี่ยก็พยายามดู ที่มัน ลายเนี่ยมันใกล้เคียงจริงที่สุดนะนี่ผมก็ดูว่ามันก็ใกล้ที่สุดระดับหนึ่งแล้วนะก็เอามาติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ผนังเดิมเนี่ยมันจะเป็น เสานะผนังนี้มันเป็นเสาหนามาแค่ประมาณนี้นะครับแล้วมันก็หักเข้าไปเนาะ เสาเนี่ยพอมันไม่เต็มเนี่ยมันทำให้ด้านหลังทีวีมันไม่สวยนะดังนั้นเรากรุออกมานะครับแล้วก็ด้านข้าง นะครับด้านข้างของเสา เราก็ทำกลายเป็นตู้นะครับ เดี๋ยวผม insert ภาพให้ก็ได้ก็คือด้านข้างเนี่ยมันก็จะเป็นตู้เก็บของนะครับเก็บของได้นะ ลงถึงข้างล่างด้วยนะก็พยายามทำให้ทุกส่วนนะครับของห้องเนี่ยมันสามารถเก็บของได้นะแล้วพอเรา built-in เนี่ยผนังไหนที่มันมีความเฉียงนะเราก็จะพยายามปรับให้มันตรงนะครับเพราะว่าเดิมผนังมันเฉียงไปทางนี้ด้วยนะครับเราปรับให้มันตรงนะพอมันตรงมันก็จะ ขนานตั้งฉากกับสิ่งที่เราต้องการจะแสดงนะครับ ตู้ทีวีนะตู้ทีวีก็จะเป็นลักษณะของตู้สีดำนะครับใช้ไม้สีเข้มนะครับแล้วก็ top ก็เป็น top หินอาราเบสคาโต้นะครับมี เปิดได้นะครับสีบานเนาะ แล้วก็มุมโค้งนะอันนี้ก็มาตรฐานตู้ของ Why Buy เลยนะครับ เราก็จะมีใส่พวกปลั๊กเอาไว้เสียบหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอะไรได้นะครับก็เป็นโซนหนึ่งที่เราใส่ฟังก์ชันเพิ่มเข้าไปนะฟังก์ชันมันไม่ใช่แค่ในแง่ของการโชว์ของการเก็บของนะแต่ฟังก์ชันมันคือการลบเหลี่ยมมุมของห้องที่มันมีความเฉียงด้วยนะครับ ถัดมาเนาะก็จะเป็นส่วนของตรงโซฟาเนาะ โซฟาตัวนี้นะครับเราใช้เป็น sofa bed นะครับก็สามารถที่จะดึงได้จะเห็นว่าตรงนี้มันมี area ค่อนข้างใหญ่นะจริงๆแล้วโต๊ะกลางเนี่ยมันควรจะต้องอยู่ตรงนี้นะแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ owner ยังไม่ได้ใช้งานเนาะก็จะวางให้มันดูโล่งๆไปก่อนนะครับดึงออกมาเพื่อจะนอนได้นะครับก็จะได้ถือว่าข้างล่างเนี่ยมีที่นอนนะแล้วก็ในลักษณะนะครับเรา built-in ตู้ ข้างหลังเนี่ยนะตู้ข้างหลังเนี่ยมันเป็นตู้กึ่งโชว์นะก็คือเป็นตู้ที่มีช่องนะครับสามารถวางของทั่วไปจิปาถะหนังสือที่เราอ่านคอมพิวเตอร์ iPad อะไรเงี้ยเราก็วางไว้ตรงนี้ได้นะครับแล้วด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นตู้นะซึ่งเป็นบานกดกระเด้งนะครับ นี่อันนี้ผมก็ใช้บานกดกระเด้งนี่เห็นไหมที่เก็บของเติมนะเพราะว่า space แนวนี้มันมีเยอะนะครับมันมีความหน้ากว้างของห้องอยู่นะครับเราก็ถัดผนังมานิดนึงเพื่อทำเป็นตู้เก็บของนะครับแล้วตู้เก็บของเนี่ยพวกหน้าบานอะไรนี้นะเราก็ยังทำเป็นว่าหน้าบานไม้ แล้วก็เป็นกรอบไม้เนอะด้านในเป็นลายผ้าแล้วก็มีแบบตัวสแตนเลสสีทองนิดนึงนะครับ มันจะได้ดูมี detail ขึ้นนะครับแล้วก็ผนังเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปสุดเลยนะแต่ครึ่งบนเนี่ยมันไม่ใช่ตู้แล้วนะเพราะว่าครึ่งบนเนี่ยมันเป็นแค่ผนังตกแต่งครับ ถัดมานะจากผนังที่บอกว่าเราเก็บของได้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้โชว์นะตู้โชว์นี่ก็เป็น detail ของตู้ที่สวยดีนะผมว่าตู้เนี่ยมีการเว้นร่องเข้าไปนะครับแล้วก็มีตัวสแตนเลสสีทองวิ่งอยู่ด้านใน นะครับของทุกชั้นเลยนะครับ back หลังเป็นกระจกสีชานะครับเป็นกระจกสีชาทองนะครับแล้วก็เป็นรอนด้วยนะมันก็จะทำให้ของที่วางมันดูสวยดูพรีเมียมขึ้นนะครับจริงๆแล้วโซนนี้จะเป็นโซนที่วางโต๊ะทำงานนะก็เจ้าของห้องเขาก็จะไปซื้อโต๊ะทำงานสวยๆมาวางนะครับแล้วโต๊ะทำงานก็นั่งทำงานไป take view ไป นะครับแล้วก็ใน detail นะถ้าเพื่อนๆมองขึ้นไปด้านบนนะเรามีการทำบางรางม่านนะครับวิ่งนะครับแล้วก็บางรางม่านเนี่ยเราก็กรุเป็นเหมือนฝ้าเราก็ทำเป็นลายไม้ไว้ด้วยนะเพราะว่ามันจะได้โอบโซนตรงนี้ให้มันเหมือนมันเป็นโซนที่เป็นตกแต่งทั้งหมดเลยนะครับก็พยายามใส่ detail นะพอห้องมันเป็นห้องเพดานสูงเนี่ยพวกรางม่านต่างๆก็เหมือนเป็นของตกแต่งภายในห้องด้วยนะครับ ถัดมาเนอะก็จะเป็นในส่วนของ บันไดกับห้องใต้บันไดนะครับผมพาดู ห้องใต้บันไดนิดนึงนะครับตรงเนี้ยมันเป็นบานหน้าบานที่ทางโครงการก็ทำมาให้อยู่แล้วนะครับซึ่งผมก็เดิมมันเป็นสีขาวอันเนี้ยผมติดลามิเนตลายมาไอ้ลายผ้าเพิ่มเข้าไปให้นะครับเพื่อให้ห้องเนี่ยมันดูมีผนังที่มันสวยขึ้นนะเพราะผนังก็ติดวอลเปเปอร์หมดดังนั้นไอตัวบานตู้เนี่ยเราก็อยากที่จะติดให้มันเป็นลายผ้าด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของผนังทางขึ้นเนาะผนังทางขึ้นเนี่ยเราก็จะมีการปลูกในส่วนของ กระจกเงาทองนะครับเข้ามุมไว้เลยนะครับมันก็จะทำให้มุมทางเดินขึ้นเนี่ยมันดูสวยขึ้นแล้วก็ไล่ไปก็จะเป็นลายไม้ลายอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวรายละเอียดด้านบนเนี่ยผมมีขึ้นไปคุยอีกทีหนึ่งแต่ว่าจากมองขึ้นไปจากข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมันถูกกั้นหมดแล้วนะก็ต้องบอกว่าของเดิมเนี่ยมันเป็นแค่ราวระเบียงนะครับกั้นเอาไว้นะแต่ว่าเรามีการทำตู้มากั้นผนังฝั่งนี้เป็น ผนัง fix นะครับแล้วเราก็มีการเพิ่มในส่วนของ กระจกนะครับกรอบอลูมิเนียมแล้วก็ใส่กระจกเข้าไปนะห้องข้างบนก็จะได้มีความเป็นสัดส่วนมากขึ้นนะครับมีความเป็น one bedroom ที่แท้จริงนะครับได้ privacy ด้วย เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับมีรายละเอียดตกแต่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ราวบันไดก็จะพาเราเข้ามาสู่ในห้องนะจริงๆแล้วตรงเนี้ยที่มันเป็นประตูเนี่ยเดิมมันไม่มีนะมันมีแค่ระเบียงวิ่งไปเนาะ เราก็เว้น step หนึ่งแล้วก็เริ่มก่อวงกบใส่ประตูเข้าไปนะครับเพื่อจะสร้างความเป็นสัดส่วนนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเชื่อมโยงมากับอลูมิเนียมกับกระจกนะครับที่เรากั้นห้องนะครับสร้าง privacy ให้กับห้องชั้นบนนี้นะครับแล้วก็มีการเสริมม่านเข้าไปเนาะเผื่อว่าเวลาจะนอนก็สามารถจะปิดม่าน UV เพื่อบังแสงได้นะครับ อ่ะมาไล่ดูรายละเอียดการตกแต่งนะคือชั้นบนเนี่ย เดิมมันมีตู้เสื้อผ้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็มีการทำเพิ่มด้วยเดี๋ยวไล่ดูรายละเอียดกัน นะครับเตียง เตียงเนี่ยเป็นเตียง5ฟุตนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะผนังเนี่ยมันมีความตรงแล้วมันก็เฉียงเฉียงแล้วมันก็เฉียงอีกทีนะฮะห้องนี้มัน layout มันมีความป้านๆนะครับไม่ได้ตั้งฉากนะดังนั้นเวลาเรา built-in เนี่ยผมพยายาม built-in ให้หัวเตียงเนี่ยมันตรงนะครับแล้วก็ไปหักเฉียงตรงนู้นนิดนึงนะครับเพื่อให้ ส่วนของเตียงเนี่ยมันเป็นสัดส่วนที่มันวางแล้วมันถูกต้องนะครับไม่ใช่เตียงก็วางเฉียงๆห้องอะไรเงี้ยคือมันจะมั่วซั่วไปหมดนะครับเราก็ต้องใช้การ built-in เนี่ยในการมาปรับนะอย่างเช่นผนังตกแต่งตรงเนี้ยเราทำเป็น กระเบื้องลายหินนะอันนี้ก็เลือกกระเบื้องให้ลายมันสวยๆใช่ไหมแล้วตรงเนี้ยเราทำเป็นผนังลอน นะครับที่เราต้องทำเป็นผนังลอนนะถ้าเพื่อนๆสังเกตใกล้ๆเนี่ย เห็นไหมลอนมันตรงมาแล้วมันก็ค่อยๆเฉียง นะครับมันมีความเฉียงขององศานะดังนั้นผนังที่เราทำเนี่ยก็ต้องเป็นผนังลอนเพราะมันคือชิ้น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 เอามาต่อเรียงกันมันจะได้เฉียงไปตามผนังได้นะก็เป็น detail นะที่พยายามใส่ให้แล้วก็หัวเตียงมันมีความหนาก็สามารถที่จะวางของได้ด้วยนะจริงๆแล้วหัวเตียงมันหนาเพราะว่า มันต้อง เผื่อพื้นที่ให้มันเกิดการเฉียงนะครับ มีรายละเอียดเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะอย่างบางรางม่านตัวเนี้ยอันเนี้ย เรื่องแบบง่ายๆเลยเดิม ฝ้า drop ตัวเนี้ยมันวิ่งไปสุดนะครับมันวิ่งมาสุดตรงนี้นะแต่ว่ามันก็ไม่มีที่เก็บม่านใช่ไหมผมก็เลยทำการสกัดนะครับจริงๆแล้วมันเป็นแค่ฝ้าลอยนะก็เลยสกัดร่องให้ม่านมันใส่เข้าไปได้นะครับ detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้ห้องมันสมบูรณ์ขึ้นนะแต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยฝ้ามันก็มาอย่างนี้อ้าวอย่างนั้นม่านชุดนี้ชุดหนึ่งม่านอีกชุดหนึ่งความสูงไม่เท่ากันอะไรเงี้ยมันมีรายละเอียดซึ่งมันต้องมีคนตัดสินใจนะซึ่งผมก็ดูแลให้มันครบสมบูรณ์ให้หมดนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะก็จะเห็นว่าผนังมันเฉียงใช่ไหมครับดูตู้นี้ ตู้นี้ถ้าผมกระเถิบมาเห็นไหม ตู้มันก็เฉียงนะก็คือสรุปว่าเราทำตู้เฉียงด้วยนะครับ ตู้ให้มันเฉียงรับกับผนังนี้นะครับ ซึ่งพอตู้เฉียงเนี่ย แต่พอเราดันเข้าไปปุ๊บมันก็จะตั้งฉากนะมันก็จะขนานกับตัวเตียงพอดีนะก็เป็นรายละเอียดเนาะคือถ้าไม่ได้ทำแบบเฟอร์นิเจอร์ built-in มาเนี่ยมันไม่สามารถทำเรื่องพวกนี้ได้นะผมว่ามันเป็นการเก็บเหลี่ยมเก็บมุมในคอนโดได้แบบ ให้มันสมบูรณ์นะห้องนี้ก็พยายามคิดเรื่องเก็บเหลี่ยมเก็บมุมนี้ก่อน แล้วก็ค่อยมาลงว่าจะวัสดุอะไรจะตกแต่งอะไรนะครับ หัวเตียงก็จะมี skirt นะครับ มีไฟ ส่องตรงนี้นะ มีไฟอ่านหนังสือ แล้วก็มีไฟที่วิ่งยาว skirt ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้จากทั้งหัวเตียงฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นะครับ ตรงนี้ก็เป็นกระเบื้องลายหินแล้วก็ตัวลอนไม้นะครับ ฐานเตียงเนาะก็เป็นเตียง 5 ฟุต นะครับ มีลิ้นชักเก็บของได้นะ ก็ยังไม่ทิ้งเรื่องการเก็บของเนาะ ก็มีลิ้นชักเก็บของนะครับ จริงๆคุยกับ owner ว่าจะวาง 6 ฟุตได้เลย แต่ว่าด้วยความที่ว่าเผื่อว่ามันจะต้องเปิดประตู คนจะเดินไปเดินมาอะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะงั้นวาง 5 ฟุตไปก่อนก็ได้นะครับอ่ะถัดมาเนาะก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง โซนนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนเป็น closet zone เนาะเพราะว่า ก็สามารถแต่งตัวอะไรอยู่บนนี้ได้นะ ก็จะมีในส่วนของ กระจกแต่งหน้านะครับ ตรงนี้เราก็มีการเพิ่มไฟนะ ตรงนี้เราใช้เป็นแสงสีขาวนะครับ เพราะเวลาแต่งหน้าเนี่ยแสงจะสีจะได้ไม่หลอกนะครับ แล้วก็โต๊ะแต่งหน้าเนี่ยเราใช้ยาวๆเลย แล้วก็มีลิ้นชักนะครับ ตัวโต๊ะแต่งหน้าก็ลบมุมให้นะครับ มีมุมโค้งลบมุมให้ แล้วก็สามารถจะเปิดเก็บของด้านข้างอะไรเงี้ยนะครับ หรือแม้กระทั่งเก้าอี้นั่งนะ อันนี้ก็ request ลูกค้าบอกว่าอยากได้เก้าอี้ที่มันเลื่อนได้นะ ก็ใส่ ล้อเลื่อนไว้ให้นะครับ จะได้เลื่อนเก็บง่ายๆนะครับ ก็พยายาม tailor-made ให้หมดครับ ตู้ตรงนี้นะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่มีอยู่แล้วนะทาง Siamese เขามีให้ตู้เสื้อผ้ามา แต่ว่าฝั่งนี้นะครับเราจะเป็นการทำเพิ่มขึ้นมานะ ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าที่เราเพิ่มขึ้นมา ถามว่าเพิ่มขึ้นมาเพื่ออะไรนะ มี 2 เหตุผล เหตุผลที่ 1 ก็คือที่เก็บของนะครับ เดิมที่เก็บของมีแค่นี้ ตอนนี้เราเพิ่มบานอีกต้อง สามบานนะครับ มันก็เก็บของได้อีกเกือบเท่าตัวเลยนะครับ แล้วก็สาเหตุที่2นะที่เราทำก็คือตรงเนี้ยมันเป็นการกั้นโซนนะครับ มันเป็นการกั้นผนัง เนาะให้ ผนังฝั่งเนี้ยมันมี privacy เกิดขึ้นนะ เพราะมันเป็นโซนแต่งตัวเนาะ มันไม่ควรจะคนข้างล่างมองขึ้นมาเห็นว่ากำลัง เปลี่ยนชุดอะไรอยู่ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นผนังทึบนะครับ ก็ทำให้สัดส่วนของ ห้องบนชั้น 2 เนี่ยมันดูครบดูสมบูรณ์ขึ้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปสรุปกันที่ด้านล่างแล้วกัน ครับนั่นก็คือทั้งหมดของห้องที่Siamese Rama9 นะครับ ก็จะเป็นอีกห้องเพดานสูงหนึ่งที่ถือว่าแต่งมาได้ดูลงตัวดีนะ ก็ผมว่า lesson learn ห้องนี้ชัวร์ๆเลย ผมใช้เวลาเยอะแยะมากมายกับการอธิบายว่าห้องที่เราซื้อเนี่ยมันไม่ใช่ห้องที่มันเข้ามุมฉากนะมันเป็นเข้าห้องที่เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมู หรือว่าเป็นมีมุมป้านออกมาเนี่ย เราต้องใช้ built-in นะครับในการช่วยเก็บมุมต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นหัวเตียงหรือตู้ข้างหลังเนี่ยเพื่อให้มันมีความตั้งฉากนะเพราะยังไงผมยังเชื่อว่า sense ของคนน่ะถ้าห้องมันเป็นฉากเนี่ยมันเข้าใจได้ง่ายกว่านะครับหรือว่าการวางทีวีแล้วมันตั้งฉาก มองไปที่โซฟาตรงๆอะไรเงี้ยมันก็จะถูกต้องตาม sense กว่านะครับเราก็ใช้ built-in ในการ ลบพวกเหลี่ยมมุมพวกนั้นออกไปนะครับนี่คือเรื่องที่1นะแล้วก็เรื่องที่2ก็การกั้นห้องนะฮะถ้าเพื่อนๆสังเกตห้องนี้ผมกั้นชั้นลอยเนี่ยมีทั้งประตูปิดเป็นสัดส่วนมีการใส่กระจกนะครับ กั้นแต่ว่ากระจกก็ยังทำให้มองจากห้องนอนออกมาเห็นวิวได้นะครับมีการใช้ตู้เสื้อผ้าเนาะ ตั้งขึ้นมาเพื่อจะกั้นโซนให้ ห้องชั้นลอยเนี่ยมันมีความเป็นสัดส่วนมากขึ้นนะก็พวกนี้ก็เป็น detail นะครับที่เราพยายามจะใส่เข้าไปเพื่อทำให้ห้องชั้นลอยเนี่ยมันมีความเป็นสัดส่วนนะใช้งานได้จริงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะผมว่าห้องนี้ก็ชอบ layout อ่ะคือผมว่า void space ตรงกลางห้องอ่ะมันใหญ่ดีนะมันเป็นห้องที่แบบว่าได้ living กว้างๆแล้วก็เป็น double volume หมดเลยนะครับเนี่ยไล่มาเป็น double volume หมดเลยแล้วเข้ามาแล้วมันเหมือน มันชุ่มชื่นหัวใจนะมันใหญ่ดีนะครับซื้อห้องแล้วก็ได้ความใหญ่ได้ปริมาตรนะแล้วก็ผมก็ยังทำแบบที่เก็บของนะวิ่งขึ้นไป นะใช้ความสูงให้มันเป็นประโยชน์ด้วยนะครับไม่ใช่แบบสูงแต่ว่าฉันไม่ได้เก็บอะไรข้างบนมันก็แอบเสียดายนิดนึงนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการตกแต่งห้องเพดานสูงนะถ้าเพื่อนๆมีห้องแบบไหนนะครับมีห้องเพดานสูงห้องเพดานเตี้ยนะครับอยากให้ผมก็ไปตกแต่งมีบ้านมีทาวน์โฮมติดต่อกันมาได้นะครับที่ Why I Buy This Condo นะก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับคลิปของเราแล้วกันนะครับเราก็พยายามจะอัปเดตคลิปกันทุกๆอาทิตย์นะให้เพื่อนๆได้มาเยี่ยมชมผลงานใหม่ๆได้มาเยี่ยมชมโครงการใหม่ๆกันนะครับวันนี้ประมาณนี้ไปก่อน สวัสดีครับ